ยกมือข้างซ้าย ยก ยก ยกมือข้างขวา ยก ยก ยกมือข้างซ้าย ยก ยก ยกมือข้างขวา ยก ยก แล้วก็สั่นให้มันแรงแรงแล้วก็สั่นให้มันแรงแรงเราเต้นฮอกกี้ฮอกกี้แล้วเราก็หมุนตัวไปรอบๆทำให้เราสบายใจ สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะวันนี้นะคะ เด็กๆก็มาพบกับครูอิดอีกนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้ทักษะคณิตศาสตร์นะคะ เรื่อง การบอกตำแหน่งของสิ่งของต่างๆนะคะ ในรอบตัวเราในชีวิตประจำวันเรานะคะ ว่า เรา เห็นสิ่งต่างๆเนี่ย ตำแหน่งมันอยู่ตรงไหน เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยว ไปเรียนรู้กันเลยค่ะเด็กๆ ภาพแรกนะคะ มีผลไม้ส้มกับสับปะรดนะคะ เด็กๆพูดตามครูอิดนะคะ ตำแหน่งของส้มนี้อยู่ข้างซ้ายนะคะ พูดตามนะคะ ข้างซ้าย ข้างซ้าย ทีนี้มาดูสับปะรดนะคะ สับปะรดเด็กๆพูดตามค่ะ ข้างขวา ข้างขวา สับปะรดอยู่ทางด้านขวาของเด็กๆนะคะ ข้างขวา ข้างขวา ค่ะ เราก็ จะรู้นะคะว่าส้ม ซ้าย ส้มอยู่ข้างซ้าย สับปะรดอยู่ข้างขวาค่ะ ภาพที่สองนะคะ เด็กๆ ภาพที่สองเห็นเด็กเห็นเด็กนักเรียนเดินไหมคะ เด็กนักเรียนที่กำลังเดินข้ามถนนเห็นไหมคะ คนแรกเลยนะคะ เราเรียกว่าข้างหน้า เด็กๆพูดตามนะคะ ข้างหน้า ข้างหน้า อยู่ตำแหน่งข้างหน้านะคะ ต่อไปเห็นคนสุดท้ายไหมคะ เพราะเด็กเดินกันเป็นแถวมาใช่ไหม เห็นคนสุดท้ายที่สะพายกระเป๋าไหมคะ เด็กๆพูดตามนะคะ ข้างหลัง ข้างหลัง เด็กคนสุดท้ายอยู่ตำแหน่งสุดท้ายเรียกว่าข้างหลัง ข้างหลังค่ะ ภาพที่สามนะคะ เด็กๆเห็นต้นไม้ไหมคะ ต้นไม้มันจะมีลูกแอปเปิลนะคะ ลูกแอปเปิลที่อยู่บนต้นไม้เรียกว่าข้างบน ตำแหน่งที่อยู่ตรงบนต้นไม้เรียกว่าข้างบน พูดตามนะคะ ข้างบน ข้างบน เสร็จแล้วเด็กๆดูแอปเปิลที่หล่นลงพื้นเห็นไหมคะ แอปเปิลที่หล่นลงพื้นนี้เด็กๆพูดตามนะคะ ข้างล่าง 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 ค่ะ ค่ะ แล้วก็ รู้ไปสาม สามคู่แล้วนะคะ ซ้ายขวานะคะ หน้าหลัง แล้วก็บนล่าง ทีนี้มาดูรูปสุดท้ายค่ะ รูปที่สี่นะคะ เด็กๆเห็นเต่าไหมคะ เต่า เต่าที่เรามองกับดวงอาทิตย์เห็นไหมคะ เต่ามันจะอยู่ตรงใกล้เรานะคะ พูดตามขวินนะคะ ใกล้ ใกล้ เต่าอยู่ตำแหน่งที่ใกล้ไก่เต่านี้ดูตัวใหญ่นะคะ ทีนี้ ดูดวงอาทิตย์เห็นไหมคะ ดวงอาทิตย์กำลังตกดินเห็นไหมคะ ดวงอาทิตย์เรามองดูมันลิบหลี่แล้วไกล แล้วภาพก็จะเล็ก พูดตามขวินนะคะ ไกล ไกล ตำแหน่งของดวงอาทิตย์อยู่ไกลจากเราใช่ไหมคะ เรามองดูสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ เรียกว่าไกล อ่า เราก็ได้รู้ตำแหน่งของใกล้ กับไกลนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนอีกครั้งนะคะ อ่า รูปแรกนะคะ ข้างซ้าย ส้มอยู่ข้างซ้าย ข้างซ้าย สับปะรดนะคะ สับปะรดอยู่ข้างขวา ข้างขวา ข้างขวา ต่อไปนะคะ เด็กนักเรียน รูปภาพเด็กนักเรียนเดินนะคะ ข้างหน้า คนแรกเลยเรียกว่าข้างหน้า ข้างหน้าเด็กคนสุดท้ายเลยเรียกว่าข้างหลัง ข้างหลังค่ะ ค่ะ รูปที่สามนะคะ อ่า ต้นไม้ที่มีแอปเปิลอยู่ข้างบนต้นนะคะ ยังไม่หล่นลงมาเรียกว่าข้างบน ข้างบน ส่วนแอปเปิลที่หล่นลงพื้นเรียกว่าข้างล่าง ข้างล่างค่ะ ต่อไปค่ะ ค่ะ รูปสุดท้ายนะคะ เต่าที่อยู่ที่เราเห็นนะคะ เรียกว่าใกล้ ใกล้ ส่วนดวงอาทิตย์ที่เรามองเห็นลิบหรี่อย่างนี้เรียกว่าไกล ไกล ค่ะเด็กๆก็ได้เรียนรู้ตำแหน่งของสิ่งต่างๆแล้วนะคะ ทั้งสี่คู่ที่ครูอิดได้ให้เด็กๆเรียนรู้ค่ะ ค่ะ เราก็มาทบทวนท้ายบทกันนะคะ ค่ะ ตำแหน่งมีอยู่สี่คู่ใช่ไหมคะ ที่ครูอิดให้เรียนรู้มีซ้ายขวา หน้าหลัง บนล่าง แล้วก็ใกล้ไกล เอาอันแรกเลยนะคะ ดินสอที่ครูอิดชูขึ้นมานะคะ เด็กๆเขียนข้างไหนคะ เด็กๆเขียนดินสอข้างไหน เวลาเราเขียนหนังสือเราเขียนดินสอข้างไหนคะ ถูกต้องค่ะ ข้างขวานะคะ อ่า แต่บางคนเท่านั้นนะคะที่จะถนัดซ้ายนะคะ เอา เอาส่วนใหญ่ก็คือเราถนัดขวา เราจะเขียนดินสอข้างขวา ข้างขวาแล้วมือที่เราไว้เข้าห้องน้ำนะคะ ไว้เช็ดก้นนะคะ เราเรียกข้างซ้าย ข้างซ้ายใช่ไหมคะ อ่า อ่า หนึ่งคู่นะคะ อ่า เก่งมากค่ะ เด็กๆ เด็กๆรู้นะคะว่าตัวเองเขียนหนังสือข้างขวานะคะ ต่อไปคู่ที่สองนะคะ ที่ครูจะทบทวนก็คือบนล่าง อ่ะ ครูจะชี้นะคะ ครูชี้อย่างเงี้ย ชี้ ชี้ขึ้นเพดานเด็กๆว่าข้างไหนคะ ข้างไหนคะ ข้างบนนะคะ ข้างบน ครูชี้ ชี้มือลงอย่างนี้เด็กๆว่าข้างไหนคะ ชี้มือลงพื้นอย่างนี้เรียกว่าข้างไหนคะ ข้างล่าง ข้างล่างนะคะ ทีนี้ครูอิดจะถามเด็กๆ คู่ที่สาม ได้สองคู่แล้วนะ คู่ที่สามนะคะ ดวงตาของเรานะคะ ดวงตาของเรากับหน้าของเราอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังของตัวเราคะ ถูกต้องค่ะ อยู่ข้างหน้านะคะ ทีนี้ก้นของเรานะคะ ก้นของเรา ก้นของเด็กๆลองจับก้นตัวเองนะคะ ก้นของเราอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังคะ ถูกต้องค่ะ ข้างหลังนะคะ อันสุดท้ายนะคะ เด็กๆคะ อ่ะ ระหว่างครูอิดนะคะ ครูอิดกับ กับข้างหลังที่ อ่า กับ กับที่เห็น ที่เด็กๆเห็น เห็น เห็นพื้นผนังเนี่ย เด็กๆว่าครูอิดอยู่ข้างหน้าหรือว่าอยู่ข้างหลัง ที่ครูอิที่ที่เด็กๆเห็นคะ อ่าครูอิดอยู่ข้างหน้าเด็กๆแล้วก็ที่เด็กเห็นพื้นพื้นพื้นภาพที่ครูอิด ยืนอยู่เนี่ยก็คือข้างหลังนะคะ นะคะเดี๋ยวให้เด็กๆดูอีกนะคะว่าอ่าอีกยกตัวอย่างอันนึงนะคะ ตุ๊กตาที่ครูอิดยกขึ้นมาเนี่ยอ่าครูอิดชูขึ้นมาตุ๊กตาเห็นไหมคะตุ๊กตาน้องหมาเนี่ยระหว่างตุ๊กตากับครูอิดเนี่ยใครอยู่ข้างหน้าคะ อ่าตุ๊กตานะคะอยู่ข้างหน้าแต่ครูอิดอยู่ข้างหลังนะคะ ค่ะก็เด็กๆนะคะ อ่าได้เรียนรู้นะคะตำแหน่งนะคะการบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆแล้วนะคะเด็กๆต้อง อ่านำไปใช้ด้วยนะคะก็จะทำให้เรานะคะ กะระยะแล้วก็รู้ตำแหน่งนะคะของสิ่งต่างๆรอบตัวเราสำหรับวันนี้ครูอิดก็ขอ ลาไปก่อนนะคะ เด็กๆก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะอยู่ที่บ้าน ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ